พับไหมพับก่อนพับก่อนหนึ่ง step พับก่อนหนึ่ง step ครับผม พับกบพบกับพับ วาย <laughs> ไอ้พระร่วง เอาจังหวะนี้ร่วงคู่มะม่วงเปียกนะครับผมเอายังไงโอ้โหอาตมาคนนี้จะทำให้พี่ชายรอดเอง โอ้ my god ฉันชายไม่ชายไม่โดนและจังหวะนี้เราครับฆาตกรไม่รู้ตัวนะครับอ่ะ step ไปโอ้ไม่ใช่แล้วขอโทษครับพี่โอ้โหยังไม่ได้โอ้ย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 อู้เวลาจะหมดแล้วแล้วเราเหลือรอบคนสุดท้ายทำไงดีครับคุณผู้ชมและจังหวะนี้แหละครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะโซ step จุ๊บโดนใจ step ใจโดนเธอทุกคนดูเองครับแม่อะ แบบว่า ไม่ได้จะรอดเวลาก็ยังเจ็บปุ๊บเจ็บอ่ะเนี่ยวัดหนึ่งครับผมว่าลมไปหนึ่งดอกครับผมจังหวะนี้ก็อะยังไงต่อเอาปุ๊บยกหลบ step ยกหลบพระยกหลบรู้เปล่าสร้อยพาลีคุ้มครองจากฆาตกรครับผมอะยังไงดอกแหละต้องรอดแล้ว ขอยัดไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ไปบายแล้วไป นะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับพระองค์นี้รอดนะครับไม่ได้ร่วงนะไม่ใช่พระร่วงนะคะ หากใครกำลังมองหาบริการดีๆใน map 99 คือในป่าต้องที่นี่เลย โชยะช็อปมีทั้งไก่เพชรไก่ไซบอกไก่นะคะหรือบริการกด game pass ราคาถูกก็มีนะ ลิงก์หน้าโปรเลยจ้า